สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza k วันนี้จะพาเก็บตำลึงนะคะตำลึงมีประโยชน์มาก ปลูกไว้กับต้นกล้วยนี่จะงามมากนะคะหลังฝนตกนี่งามมาก มีมะละกอด้วยค่ะนะคะยอดตำลึงจะงามมากมากเลย นี่นะคะกินไม่หมด กินไม่หมดจ้า ถึงไงคุณชายาโอ้ยไม่ได้มาสวนหลายวัน น้ำฝนนะคะ ขาก็งามดูปีกล้วย ดูปีกล้วย ดูปีกล้วย เห็นไหมเห็นไหม